ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพตำบลสาริการ่วมกับเครือข่ายชมรมในพื้นที่จังหวัดนครนายก จัดกิจกรรมสาริกาคาร์ฟรีเดย์เพื่อรณรงค์การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและลดการขับขี่รถยนต์ ร่วมกันรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับสังคม ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสาริกา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก นายแผน กำพุทธประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพตำบลสาริกา เป็นประธานการปล่อยรถจักรยานรณรงค์การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและลดการขับขี่รถยนต์ เพื่อร่วมกันรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับสังคมในวันปลอดรถหรือ Car Free Day ซึ่งองค์กรในประเทศต่างๆทั่วโลกจะรณรงค์ให้ประชาชนลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล หันมาใช้รถจักรยานเพิ่มขึ้นเพื่อลดปริมาณรถยนต์ในท้องถนน อันส่งผลถึงการลดปัญหามลพิษทางอากาศจากยานพาหนะ และยกระดับคุณภาพอากาศให้ดีขึ้นรวมทั้งลดปัญหาการจราจรติดขัดได้ในระดับหนึ่ง จังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดท่องเที่ยวทางธรรมชาติมีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของประชาชนทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่มีความสวยงามทั้งภูเขาที่ติดต่อกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และเป็นสถานที่เหมาะกับการใช้รถจักรยาน เพื่อการท่องเที่ยวและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ทั้งได้ชมพืชสวนไร่นาตามเส้นทางผ่านเนินเขาที่สวยงาม และวิถีชีวิตของชาวบ้านทั่วไป วิถีชีวิตของชาวลาวเวียงลาวพวน และเป็นศูนย์รวมของแหล่งท่องเที่ยวมากมาย การจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ให้การสนับสนุนทั้งอาหารเครื่องดื่มจำนวนมาก รวมถึงบริจาคเงินสนับสนุนการศึกษาแก่นักเรียน ซึ่งทางชมรมต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้สำหรับเส้นทางในการรณรงค์ในครั้งนี้ได้เริ่มต้นจากองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกาและไปสิ้นสุดที่ศาลากลางจังหวัดนครนายก โดยคาดหวังว่าการรณรงค์ครั้งนี้จะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ร่วมกันรณรงค์เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อสังคมต่อไป
เก็บเก็บ แค่สี่นาทีเองใช่ไหม เราไปให้ทีนะ พี่ ของยังเต็มอยู่
สองเลยนะครับผม ขอบพระคุณนะครับกับ กับชมรมสาริกาแล้วนะครับ ครับขอบคุณมากเลยครับ ขออภัยสำหรับผู้ร่วมเส้นทางนะครับ ตัวจักรยานของเรานะครับ ผ่านด้านหน้านะครับสาริกาขออนุญาตสองแถวนะครับเป็นรูปกระบวนสวยงามนะครับ วันนี้ก็ประชาสัมพันธ์กิจกรรม สาริกาฟรีเดย์สองพันยี่สิบสามนะครับรณรงค์นะครับก็ เดี๋ยวจอดรถแล้วเดี๋ยวเรารับประทานน้ำนะครับเครื่องดื่มเย็นๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวจักรยานมาด้วยไหมไม่ต้องเอาจักรยานก็ได้นะครับเอาจักรยานจอดเอาไว้นะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันที่ลานพระพุทธรูป ก็เดี๋ยวรถจักรยาน ทางนี้หน่อยนะครับเอาติดทางนี้มาทางนี้หน่อยนะก่อนเฉียงทางนี้มาเลยไฟนิ้วป้ายโชว์อยู่ทางไหน ใหม่รอบนึงนะครับหนึ่งสองสาม เรามาประกาศร่วมเจตจำนงร่วมกันในรถในถนนนะครับวันนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันวันนี้ครัวคุณรัฐเองนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณไอซ์ไลท์นะครับวันนี้เราเอาน้ำแข็งมามาช่วยในงานบริษัทโอสถสภานะครับเครื่องดื่มเกลือแร่หาจุดมาก่อน น้ำเย็นน้ำเกลือแร่เชิญได้
อ๋อสวัสดีค่ะ อันนี้ผัดอะไรเอ่ย
เราไม่ทิ้งกันนะครับ มาร่วมใจกัน นั่งตามสบายเลยยังเหลือกันเราก็ร่วมกันนะครับร่วมใจ ร่วมใจสำหรับการอำนวยจราจรในวันนี้นะครับขอบคุณ ครับ ไอศครีมป้าจวดใช่ไหมทานของข้าวเสร็จแล้วของหวานนะครับไอศครีมมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาทานไอศครีมกันต่อครับ สองถึงสามวันเองนะครับสำหรับการจัดวันนี้ ถึงได้บอกว่าเราก็ปีหน้าเราอาจจะปั่นทางไกลขึ้นนะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน